เดี๋ยวจะดูว่าตอนนี้มันเพิ่งออกจากเตาไม่รู้จะร่อนหรือเปล่า แกะให้ดูอันนึงเนาะ นี่ เปล่า เนื้อเค้กก็ดูแน่นๆหยุ่นๆนะครับ แล้วก็ ข้าวโอ๊ตก็จะนอนก้นนิดนึงเพราะว่าข้าวโอ๊ตค่อนข้างจะหนักกว่า ฮัลโหล สวัสดี กลับมาเจอคลิปนี้อีกแล้วนะครับ คลิปนี้เรามาทำขนมเค้กกันครับ เค้กข้าวโอ๊ตทำด้วยแน่นอน เค้กข้าวโอ๊ตก็ต้องมีข้าวโอ๊ต แต่คลิปนี้เราไม่ใช้แป้งนะ โกโก้ นม ไข่ครับผม และให้ความหวานด้วยน้ำผึ้ง เพราะว่าเราจะไม่ใช้น้ำตาลเนาะ ก่อนไปดูวิธีการทำว่าทำยังไง จะยากง่ายแค่ไหนนะครับ กด subscribe กันก่อนนะครับ ตอนนี้อย่างที่บอกหลายๆคลิปแล้วว่า ช่องมันติดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย กว่า subscribe มาเป็นเดือนแล้ว ช่วยกันกดช่วยกันชวนเพื่อนมาดูนะครับ ให้มันถึง หมื่นห้าพัน แล้วให้มันถึงแสนสักทีนะครับ ไปดูวิธีทำกันเลยครับ เริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกเดี๋ยวเราตอกไข่ เราใช้ไข่แค่ฟองเดียวนะครับ รอบนี้ ไข่หนึ่งฟอง แล้วก็ เดี๋ยวใส่สารให้เขาตัวให้ความหวานเลยก็คือน้ำผึ้ง ใช้น้ำผึ้งสามประมาณสี่ช้อนนะครับ สาม อีกหนึ่งช้อนครับ สี่ช้อนครบเรียบร้อย ประมาณสี่ช้อนนะครับ แล้วคนไข่กับน้ำผึ้งให้เข้ากัน ที่ใส่รอบนี้ใส่น้ำผึ้งเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีทั้งโกโก้ทั้งนมอ่ะเดี๋ยวมันจะจืด นะครับ คนให้เข้ากันประมาณนี้ไม่ได้ตีจนเป็นฟองนะ แค่คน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  ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราใส่นม ใส่สองช้อนก่อน เดี๋ยวเราจะค่อยๆเติม หนึ่ง สามช้อนแล้วกัน ดูน้อยจัง สอง สามช้อนครับ แล้วคนเหมือนกัน ไม่ใช่เป็นฟองนะ แค่คน คนให้เข้ากันครับ ให้มันนวลขึ้น ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราใส่ผงโกโก้นะครับ เพราะมันคือเค้กข้าวโอ๊ตโกโก้ ช้อนพูนเลยครับ สองช้อน เดี๋ยวเราคนเสร็จเราต้องเติมนม สองช้อนนะครับ แล้วเราก็คน นี่คนให้เข้ากันเหมือนกัน เหมือนเดิม มันจะรอบนี้มันจะเหนียวเลย พอรู้สึกว่ามันจะเหนียวแบบนี้ใช่ป่ะ เนี่ยดูแล้วเหมือนมันจะเข้ากันไม่ได้ เดี๋ยวก็เติมนมอีกสองช้อน เป็นช้อนที่สี่และช้อนที่ห้านะครับ ช้อนที่สี่ครับ ช้อนที่ห้าครับ มันจะเร็วขึ้นมาอีกนิดนึง ขั้นตอนนี้ใช้เวลานิดนึงนะ เพราะเราต้องคนสีโกโก้ไข่ แล้วก็นมก็จะเงาดีครับ ขั้นตอนต่อไปเราต้องใส่พระเอกของเราแล้ว คือ ข้าวโอ๊ตครับ เดี๋ยวทำครั้งแรกเลยนะ เพราะ ว่าเห็นคลิปของฝรั่งคนหนึ่งเขาทำว่ามันแบบมันดีต่อสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยอยากลองกินดู แต่จริงๆมีพี่คนนึงอ่ะที่หยกสนิทอ่ะเขาเคยทำ เค้กข้าวโอ๊ตอะไรเงี้ยให้มากินบ่อยๆเหมือนกัน แล้วก็ใช้ช้อนตักข้าวโอ๊ตครับ เห็นป่ะข้าวโอ๊ตยังเป็นชิ้นหยกเลือกแบบที่เป็นชิ้นนะ สองช้อนก่อน chef บอกว่า ให้ใส่ไปทีละครั้งแรกสองช้อนแล้วก็ค่อยเติมทีละช้อนจนกว่าจะรู้สึกว่าพอใจแล้วก็คนให้เข้ากันครับ เห็นปะพอคนสองสองช้อนไปปุ๊บมันหายไปเลยไม่เห็นเงี้ยเราสามารถจะเติมได้ถ้าครั้งแรกๆให้เติมได้ทีละสองช้อนเลยก็ได้ ในช้อนที่สาม ช้อนที่สี่อยู่กะว่าจะปิดที่สักห้าช้อนก็พอแล้ว คนให้เข้ากันครับ คนเห็นปะคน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 ลืมบอกเลย เค้กข้าวโอ๊ตรอบนี้เราใช้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันเหมือนเดิมนะครับ ขออนุญาตเติมอีกช้อนหนึ่งแล้วพอแล้ว เห็นไหมสังเกตว่าหยกยังไม่ค่อยใช้พวกช้อนตวงอะไรพิเศษถ้าเกิดมันไม่ใช่ทำเค้กอะไรจริงจังเพราะว่าก็อยากให้ทุกคนน่ะทำได้โดยที่ไม่ต้องไปหาซื้ออุปกรณ์อะไรวุ่นวาย ประมาณนี้ครับเสร็จปุ๊บอันนี้จะติดตะกร้อนนิดหน่อยตัวข้าวโอ๊ต เราตั้งทิ้งไว้หาฝาหรือหาแรปมาปิดนะครับ ประมาณสามสิบนาทีเพื่อให้ข้าวโอ๊ตพองตัวเดี๋ยวเรามาอบกันโอเคเดี๋ยวรอข้าวโอ๊ตเซตตัวสักครู่ครับ ตอนนี้หยกก็เทใส่พิมพ์เรียบร้อยแล้วนะครับสามถ้วยเดี๋ยวเราจะอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับที่อุณหภูมิประมาณหนึ่งร้อยหกสิบองศา ประมาณสิบนาทีครับผมเดี๋ยวใส่เลย เดี๋ยวอบเสร็จแล้วหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกครั้งนะ ตอนนี้ก็ครบเวลาสิบนาทีที่อบไปแล้วนะครับ ว้าวดูดิ เค้กเรียบรอบนี้มันจะดูแน่นๆนะครับ คีบได้ไหมเนี่ยโอ้หนักเหมือนกันนะ เดี๋ยวขอยกใส่ชิ้นหนึ่งเข้าไป ในหม้อก่อนนะครับจะได้ไม่เสียเวลา อืม โอเค นี่ครับ เนื้อเค้กก็จะดูแน่นๆหน่อยนะครับเดี๋ยวจะดูว่าตอนนี้มันเพิ่งออกจากเตาไม่รู้จะร่อนหรือเปล่า แกะให้ดูอันนึงเนาะ นี่ เปล่า เนื้อเค้กก็ดูแน่นๆหยุ่นๆนะครับแล้วก็ ข้าวโอ๊ตก็จะนอนก้นนิดนึงเพราะว่าข้าวโอ๊ตค่อนข้างจะหนักกว่า แต่หยกเตรียมนี่มา ฝา เผื่อเราจะไปให้ของขวัญใครแบบไปให้คนที่เรารักไปให้แฟนไปให้หัวหน้าอย่างเงี้ยแต่รอให้เย็นก่อนนะแล้วปิดฝาอย่างเงี้ยแล้วก็ไปให้คน เป็นของฝากได้แล้วนะครับเค้กข้าวโอ๊ตครับทำง่ายๆด้วยข้าวโอ๊ตไข่ไก่เอ๊ะไม่มีไก่ข้าวโอ๊ตไข่น้ำผึ้งผงโกโก้ แล้วก็นมเพียงแค่นี้เองครับ ทำแล้วเป็นยังไงมาคอมเมนต์ให้ดูกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำอะไรในคลิปต่อไปคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวทำให้ดูกันบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย